สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Patoomratstyle นะคะ วันนี้เรามาเที่ยวที่ตลาดเพชรบุรีค่ะ ตอนนี้เรากำลังแวะซื้อขนมหวานจากร้านเจ๊ล้างนะคะ เราก็ได้ขนมมาหลายอย่างเลยค่ะ เราได้ขนมอาลัวนะคะ แล้วก็ขนม จ่ามงกุฏค่ะ ขนมจ่ามงกุฏ แล้วมีขนมอีกมากมายเลยนะคะ ก็จะมี เม็ดขนุน ทองหยิบ กะละแม มีข้าวเหนียวแดง มีฝอยทองด้วยค่ะ มีฝอยทองที่เป็นใบเตยด้วยนะคะ บางท่านอาจจะไม่เคยเห็นนะคะฝอยทองใบเตย สีเขียวเลย มีขนมเชื่อม มีลูกตาลเชื่อม แล้วก็มีสาเกเชื่อม เราซื้อมาแล้วสาเกเชื่อม แล้วเมื่อกี้เราเข้าไปในซอยเราได้ขนมอันนี้มา ขนมเม็ดขนุน เราตามหาขนมอันนี้เลยนะคะ นี่เขาทำ ปั้นเอง ปั้นมือเอง แล้วก็มีข้าวเหนียวแก้วด้วยนะคะนี่ รวมทั้งขนมที่บางท่านอาจจะไม่รู้จักนะคะ อันนี้ขนมหน้านวล นี่หน้านวลค่ะ คล้ายๆกลีบลำดวนแต่ไม่ใช่ เป็นขนมเบาๆเนื้อเบาๆ ร้านแม่มะลินะคะ เปลี่ยนชื่อแล้วไม่ใช่ร้านเจ๊หลัง มีของอื่นอีก มีอาหารทะเลแห้งหลายร้านเลยนะคะมีปลาป่นหน้าข้าวเหนียวเหลือง มีกุ้งแห้ง มีหลายไซส์เลย ตั้งแต่ละเอียดฝอยเลยนะ แล้วก็ใหญ่ขึ้นมาหน่อยใหญ่ขึ้นมาอันนี้ไซส์ใหญ่ มีน้ำตาลโตนดขายมากมายหลายร้านเลยค่ะ ก็ใครที่ตามหาร้านขนมที่เป็นของตลาดจริงๆ ที่ว่าไม่ใช่ของร้านของฝากนะคะก็เข้ามาที่ตลาดสดที่เพชรบุรีนี่ได้นะคะ ใครที่ชอบขนมคอเดียวกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะเผื่อมีอะไรดีๆ เราจะได้นำมาฝากกันค่ะ จะได้ไม่พลาดนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้ไว้คลิปหน้ามีอะไรดีๆ จะนำมาฝากกันอีกค่ะ ใครสงสัยอะไรคอมเมนต์มาข้างใต้เลยนะคะ เราจะได้สื่อสารถึงกันค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ